ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลขหนึ่งแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นผู้นำในหน้าที่การงานอยู่ในจำพวกแนวหน้าและบางครั้งถูกคนอื่นมาขอความช่วยเหลือทั้งทรัพย์สินเงินทองและคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควรแต่หากไม่พอใจใครแล้วเขาจะไม่สนใจเลยเด็ดขาดเป็นจำพวกหยิ่งในศักดิ์ศรีฆ่าได้ยามไม่ได้ไม่ยอมก้มหัวเพื่อลดศักดิ์ศรีให้ใครหากจำเป็นจริงๆยอมให้ได้เพียงกายเท่านั้นจะมีนิสัยละเอียดอ่อนในเรื่องความรักยอมหมดเปลืองเท่าไรก็ยอมเพื่อความรักในอนาคตหากเป็นนักธุรกิจจะประสบความสำเร็จและสามารถทำงานได้ดีทุกแขนงผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้หมายเลขสองแสดงถึงความสำเร็จความอบอุ่นจากมิตรขีดบริวารแต่บางครั้งไม่ค่อยมีความเด็ดขาดไปบ้างเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวหากจะลงทุนทำธุรกิจถ้าได้ร่วมทำกับคนอื่นจะดีกว่าทำคนเดียวจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นที่รักใคร่ของเหล่าเพื่อนฝูงแต่บางครั้งจะโดนอิจฉาอยู่บ่อยๆเพราะเสน่ห์ดีเกินไปตามเลขศาสตร์บ่งบอกว่าหากจะให้ทำงานสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียงจะต้องทำงานร่วมกับคู่ครองตนเองวัยกลางคนจะได้มีความสุขกับครอบครัวฐานะดีมีความสบายตามลำดับผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้หมายเลขสามแสดงถึงความทุกข์ใจจะมีปัญหาเรื่องต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆหากจิตใจไม่เข้มแข็งจะทำให้ทุกข์ใจไม่สบายกายอยู่เรื่อยไปและจะต้องเพิ่มการเอาใจใส่คู่ครองและครอบครัวให้มากกว่าเดิมระวังจะมีปัญหากับบุคคลที่สามเข้ามาสร้างความแตกแยกในครอบครัวหมายเลขสามนี้เป็นเลขแห่งเงารักเงาร้างถ้าจะลงทุนทำธุรกิจไม่ควรที่จะร่วมหุ้นหรือไว้ใจบริวารให้มากนักอย่าเป็นนักบุญให้ผู้อื่นจนเกิดเป็นความทุกข์ให้กับตนเองและหากช่วยเหลือใครแล้วจะหวังผลคืนได้ยากเพราะหมายเลขสามเป็นเลขของผู้ให้ให้อย่างเดียวแต่เมื่อผ่านปัญหาทั้งปวงไปแล้ว อีกไม่นานจะมีความสุขความสบายกับครอบครัวผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้หมายเลขสี่แสดงถึงเลขแม่จักรพรจะมีคนคอยเป็นห่วงจะเป็นที่รักใคร่ของผู้สูงอายุแต่จะมีความเหน็ดเหนื่อยมากอยู่เหมือนกันเพราะคำว่าแม่ทัพก็รู้ความหมายอยู่แล้วไม่มีแม่ทัพคนใดไม่มีผลงานแล้วจะได้เป็นแม่ทัพหรอกนะแต่หมายเลขสี่เป็นเลขแห่งความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความก้าวหน้าความท้าทายหากจะให้มีความเจริญก้าวหน้าเร็วๆก็ต้องกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจแต่ระวังจะมีเพศตรงข้ามหลงรักและเข้ามาขอสวามิภักดิ์ด้วยและไม่ต้องเป็นห่วงจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสรรเสริญเยินยอแต่ก่อนที่จะมีการเยินยอก็จะมีการติฉินนินทาก่อนหากอดทนไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นได้แล้วก็ชีวิตนี้รวยใจ สบายกายอย่างแน่นอน ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลข ห้า แสดงถึงเลขแห่งเวทมนต์และเสนหากับเพศทั่วไป มีความหยิ่งทะนงในตัวเอง ยอมก้มหัวให้ผู้อื่นได้ แค่กายแต่ใจนั้นไม่ยอมใคร เป็นที่ปรึกษาผู้อื่นได้ดี แต่ตนเองยามเดือดร้อนหาใครช่วยปรึกษาด้วยนั้นช่าง ยากมากเพราะหมายเลข ห้า จะมีความสบายกายแต่ทุกข์ใจอยู่เรื่อย เพราะคิดมากจนเกินเหตุและจะเป็นที่รักใคร่ของญาติมิตรหากดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเอกสารจะประสบความสำเร็จดี มีชื่อเสียงแต่ไม่ว่างานด้าน ไหนๆหมายเลข ห้า ทำได้หมดแต่จะต้องมีเวลาให้กับเรื่องส่วนตัวบ้าง เช่นเรื่องความรักอย่าปล่อยให้นาน เกินไปจะได้พึ่งพาอาศัยบุตรขีดบริวารในภายภาคหน้า จะมีความพอดีกับชีวิตเกิดความสุขตลอดกาล ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลข หก แสดงถึงคนที่มีดีอยู่ในตัวแต่ไม่ค่อยยอมนำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยเวลากับความคิดให้มากนักหมายเลข หก เสน่ห์อยู่ที่เงาของตนเองจะมีคนรักใคร่เอ็นดูทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่ต้องแต่งตัวให้เกิด จุดเด่นแก่ตนเองและมีจิตสัมผัสเหนือธรรมชาติ หากได้นั่งสมาธิบำเพ็ญศีลจะมีบารมีสูง ผู้คนจะรักใคร่เอ็นดูจะทำอะไรก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จดีทั้งสิ้น หมายเลข หก ต้องลดโทนเสียงลงอีก เพราะโทนเสียงนั้นบ่งบอกถึงอำนาจความยิ่งใหญ่เกินตัว ไม่ไพเราะแก่ผู้ได้ยินผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูสนับสนุนในด้านการงาน เมื่อเกิดปัญหาใดๆตนเองมักจะเอาตัวรอดได้เสมอ จะมีความสุขในบั้นปลาย ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลข เจ็ด อย่าปล่อยเวลาให้เสียไปกับคนอื่นให้มากนัก และอย่ายึดติดอยู่กับที่ เพราะหมายเลข เจ็ด เป็นหมายเลขที่ต้องเดินทางเพื่อทำการค้า เป็นไกด์หรือทำงานที่ต้องมีการเจรจาอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ประสบความสำเร็จ ระวังจะมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆเกิดขึ้นในครอบครัวหรือเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้นในชีวิตคู่ และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ไม่ต้องวิตกให้มากนัก เพราะทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี การเงินถึงจะไม่คล่องบ้าง บางครั้งแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะหมายเลข เจ็ด เป็นเลขที่ส่งลาภผลอยู่เนืองๆ หากผู้ใดที่ได้หมายเลขเจ็ดแล้วก็ต้องยอมเหนื่อยหน่อยนะในระยะต้นๆ และอีกไม่นานจะมีความสุข โชคลาภเพิ่มพูนและจะได้รับความสุขกับมิตรขีดบริวาร ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลข แปด แสดงถึงคนมีบุญบารมี และวาสนาดีมีชื่อเสียงให้คนทั้งหลายได้ประจักษ์ แต่ต้องหมั่นเรียนรู้เร่ง ศึกษาอย่าอยู่นิ่งกล้าเปิดเผย กล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจ รีบไขว่คว้าแล้วหน้าที่การงานที่ทำจะได้ผลดีเป็นที่พอใจและผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือ อย่าหลงไหลมัวเมาในกิเลสตัณหาให้มากนัก อย่าสนุกจน ลืมครอบครัวแล้วบั้นปลายชีวิตจะมีฐานะดี เป็นที่พอใจของวงตระกูลมีชื่อเสียงเป็นที่นับถือของคนทั่วไป ต้องขยันให้มาก ผลรวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หมายเลข เก้า แสดงถึงอำนาจความยิ่งใหญ่ หากเป็นผู้นำจะเจริญก้าวหน้าทำงานด้วยสมอง เป็นนักพูดหรือนักบรรยายจะมีชื่อเสียงโด่งดังแต่หน้าที่ที่เหมาะคือผู้เผยแพร่ศาสนา จะมีผู้คนยกย่องสรรเสริญและยังมีจิต สัมผัสเหนือคนทั่วไปบางครั้งสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ใครได้หมายเลข เก้า จะเป็นผู้อยู่เหนือลิขิตสวรรค์ จะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง แต่มีข้อเสียเพราะหมายเลข เก้า เป็นเลขแห่งคุณความดี หากทำในสิ่งไม่ดีผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จะได้รับผลกรรมซึ่งจะหนักกว่าผู้อื่น หลายเท่าและจะต้องระวังเรื่องชู้สาวให้มาก อย่าใจอ่อนจะนำไปสู่ความเดือดร้อน เพราะจะมีเสน่ห์ต่อเพศ ตรงข้ามและผู้พบเห็น